แล้วมันเกิดความด่างพร้อยขึ้นคุณเสียชายแดนเสียอาณาเขตที่จำเป็นต้องลดธงชาติไทยลงมากับการย้ายอาณาเขตถอยล่นลงไปแม้กระทั่งหนึ่งตารางนิ้วเดียว ลูกหลานจะพูดยังไงกับคุณคุณจะเป็นตราบาปของกองทัพของรุ่นของเพื่อนของพี่ของน้องของคนในชาติไปอีกนานเท่านาน ผมเชื่อว่าครั้งนี้ยังไงทหารก็สู้จนตัวตายและเราไม่ยอมเป็นเครื่องมือของนักการเมือง หนึ่ง สอง สามโอเคเสียงชัด ในสภาพที่บ้านเมืองคับขันตอนนี้นะครับเหตุการณ์ทุกอย่าง Mass ของประชาชน สื่อทีวีนักข่าวรัฐมนตรี ผู้นำทางทหารทุกอย่างโฟกัสไปที่ชายแดนไทยกัมพูชา อะไรก็ตามที่เป็น mass focus นะครับคนจำนวนมากๆ mass เนี่ยทุ่มก็ไปโฟกัสกับเรื่องเรื่องเดียว ทำไมผมถึงรู้ว่าคนส่วนใหญ่โฟกัสไปที่เรื่องนี้เพราะที่ผ่านมาผมตรวจสอบ engage ของข่าวต่างๆผมทำคอนเทนต์ผมดู engage ผมรู้ว่า engage ผมมันตกลงเพราะว่าคนส่วนใหญ่โฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องที่เป็นผลกระทบต่อจิตใจและสภาพจิตใจของพวกเขาและอาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาในอนาคตในเรื่องของชาติบ้านเมือง สำคัญไหมเรื่องนี้สำคัญแต่ มันจะไม่สำคัญจนเกินไป จนเกินพลังจิตใจของเราจนเกินความจำเป็นเพราะนั่นคือกับดักคุณต้องระมัดระวังเวลาที่คนส่วนใหญ่โฟกัสไปที่อะไรกระแสไหลไปที่อะไรบางอย่างมันมีจุดมุ่งหมายมีความจำเป็นคนที่อยู่ข้างบนนั้นเขาสร้างอะไรบางอย่างเพื่อให้พวกเราหลุดโฟกัสและไปโฟกัสอยู่กับสิ่งนี้ อาจจะเป็นการเมืองอาจจะเป็นกลโกงอาจจะเป็นเกมอาจจะเป็นการเจรจามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง มากกว่าความรู้สึกของเราที่ดูผ่านข่าว mainstream และเห็นตรงหน้ามีอารมณ์ได้รักชาติได้มันไม่มีอะไรผิดกับการที่เราเป็นคนรักชาติกับการเป็นชาว patriot แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลจงระวังเอาไว้ให้ดีพึงพิจารณาเอาไว้ให้ดีทุกๆศาสนานะครับให้พิจารณาเรื่องนี้อะไรที่เป็นเป็นกลโกงเป็นการยั่วยวนเป็นการดึงดูดมันย่อมมีอะไรแฝงลึกๆอยู่ตรงนั้น และส่วนมากมันมักจะเป็นกับดักผมมีเพื่อนหลายคนที่ประจำอยู่แนวชายแดนนะครับและทำภารกิจนี้โดยตรง คุณเชื่อไหมว่าคนพวกนั้นไม่เคยพูดสักแอะไม่เคยเปิดโปงไม่เคยถ่ายภาพยุทโธปกรณ์ไม่เคยออกมาประกาศอะไรสักแอะ แต่คนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ดูข่าวและอินเดือดดาลทุกอย่างรู้สึกอึดอัดคับข้องใจทุกอย่าง ผมถามเพื่อนว่าทำไมมึงไม่โพสต์บ้างทำไมมึงถึงไม่ ไม่แสดงทัศนะอะไรสักอย่างทั้งๆที่มึงอยู่ตรงนั้น มันบอกว่าถ้ามันเอากันจริงๆนะ ถ้ามันยิงกันจริงๆมันยิงเลยมันไม่พูดมันไม่ถาม มันไม่ประกาศมันไม่อะไรทั้งนั้นแต่ลักษณะเนี้ยมันมีการเมืองอยู่เบื้องหลัง และถ้ามันยิงกันจริงๆพวกไทยเราที่อยู่ตรงนั้นนะครับบอกเลยว่าพร้อมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางยุทโธปกรณ์ที่เราได้เปรียบกว่าในอดีตตอนนี้ผมพูดเลยผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นยุทโธปกรณ์ที่เราได้เปรียบกว่าในตอนนั้น และสมรภูมิตรงชายแดนพื้นที่เราค่อนข้างจะได้เปรียบกว่า ศักยภาพทางทหารขวัญและกำลังใจของเรา ดีกว่า ลักษณะใหญ่ของกองทัพ ความสามารถขีดความสามารถยุทโธปกรณ์และ ความสามารถของการรบของเรามีดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าห่วง แต่เรื่องที่น่าห่วงคือกลเม็ดหรือกลไกภายในที่เอาทหารมาบังหน้าและลึกๆแล้วนักการเมืองทั้งสองฝั่งต้องการคืออะไร สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่าห่วงมากกว่า ผมพูดเลยว่ามันกล้าแว้งกัดเราแบบนี้ได้ มันต้องมีอะไรที่มากกว่าการทหาร มันต้องมีอะไรมากกว่า เป็นวาระซ่อนเร้นทำไมทางฝั่งเราถึงไม่สามารถใช้นโยบายเด็ดขาดได้ทำไมต้องประนีประนอมทำไมต้องบินไปเคลียร์ทำไมต้องต่อสายตรงเคลียร์ทำไมไม่อยากให้ใช้กำลัง ผมจะพูดอย่างนี้ เรื่องของประโยชน์ เรื่องของประโยชน์ล้วนๆ ถ้าคุณมีประโยชน์กับใครสักคนเขาเหมือนกับมีมีดเอามาจ่อคอหอยของคุณได้ตลอดเวลา คุณอาจจะชนะเขาในแง่ของวงการ เจรจาต่อรองทางการทหารทางอำนาจชายแดนทางด้านกฎหมาย แต่ นี่ผมพูดเล่นๆนะสมมติสมมติว่านักการเมืองไทยนักการเมืองไทย ข้าราชการผู้ใหญ่ทหารตำรวจผู้ใหญ่ มีคนที่ไปลงทุนอยู่ฝั่งเขมรและได้รับรายได้จากบ่อนจากการพนันจากเว็บพนันจากบ่อนถูกกฎหมายที่อยู่ฝั่งนั้นแล้วฝั่งเขมรปันผลไม่ให้ต่อเนื่องปันผลมาให้พวกเขาต่อเนื่อง ปีละหลายล้านบาท คุณคิดว่าเขมรอยู่เหนือกว่าเราไหมในเรื่องนี้ผมตอบให้ก็ได้ ผมว่ากัมพูชาอยู่เหนือกว่าเราในด้านนี้รากฐานของเจ้าหน้าที่รัฐโดยสภาพปกติของสภาพบ้านเมืองบ้านเมืองเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความยากจนและฐานะปานกลางเราไม่ได้รวยล้นฟ้าถูกไหม เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจสีเทาจึงเป็นทางเลือกที่ไวและง่ายและเขายอมเสี่ยงมากที่สุดกับคนที่เป็นหัวหน้าในเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชา ผมเดาว่า เขาถือผลประโยชน์เรา และถ้าเราไม่ยอมเขาในบางกรณี เขาก็จะค่อยๆแพร่งพรายความลับว่าใครอยู่ที่นั่นบ้าง เงินก็จะไม่ออกมา หรือแย่ที่สุดคือเปิดโปงว่าผู้ใหญ่บ้านเราที่ทำตัวถือศีลธรรมะธรรมโม ลับหลังอาจจะเป็นคนที่มือถือสากก็ได้ และสิ่งพวกนั้นพวกเราอาจจะไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เรากำลังกุมความลับนะครับขั้นสุดยอดของใครบางคนอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ภาพท่าทีที่มันออกมา ท่าทีของผู้นำฝั่งกัมพูชาที่ออกมามันดูเป็นแบบนั้นทหารที่อยู่ตรงนั้นนะครับเอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีเอาชีวิตของลูกน้อง เอาอนาคตของพ่อแม่ลูกเมียไปวางไว้ที่ตะเข็บชายแดน พวกเขาไม่ยอมมันกลไกของนักการเมือง ไม่ว่าใครจะกระซิบมายังไงส่งสัญญาณมาแบบไหน ไม่ว่า ผลประโยชน์มันจะหนักแค่ไหนก็ตาม เขาไม่ยอมเอาชีวิตและศักดิ์ศรีตัวเองมาเสี่ยงสำหรับคนที่เขามีความเป็น professional ที่ความเป็นมืออาชีพเขาไม่เล่นด้วยเขาตรงไปตรงมาและนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนหนึ่งของ กลไกการเมืองของระหว่างผู้ใหญ่ของสองประเทศ ทหารเราไม่เล่นด้วย ทหารเราไม่ยอมคุณนึกภาพดูนะ ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นคุณเป็นหัวหน้าอยู่ตรงนั้น แล้วมันเกิดความด่างพร้อยขึ้นคุณเสียชายแดนเสียอาณาเขตที่จำเป็นต้องลดธงชาติไทยลงมากับการย้ายอาณาเขตถอยล่นลงไปแม้กระทั่งหนึ่งตารางนิ้วเดียว ลูกหลานจะพูดยังไงกับคุณคุณจะเป็นตราบาปของกองทัพของรุ่นของเพื่อนของพี่ของน้องของคนในชาติไปอีกนานเท่านาน ผมเชื่อว่าครั้งนี้ยังไงทหารก็สู้จนตัวตายและเราไม่ยอมเป็นเครื่องมือของนักการเมืองขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและข้าราชการทุกภาคส่วนที่อยู่ตามพื้นที่ที่มีข้อพิพาท ผมรู้ผมเคยเห็นผมเคยสัมผัสผมรู้ว่าพวกคุณกำลังเสียสละอะไร และผมรู้ว่าสิ่งที่ตอบแทนพวกคุณนั้นมันน้อยนิดและความเป็นผู้ชายของพวกคุณ คุณก็ไม่เคยที่จะแพร่งพรายออกมาว่าคุณได้รับการปฏิบัติ ที่ไม่ยุติธรรมแม้จะต้องลำบากยากเย็นแต่คุณก็ยังตั้งใจทำงานเพื่อผลประโยชน์ต่อชาติ ต่อบ้านเมือง ขอเป็นกำลังใจให้คุณทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดี